การคอครับเอาคืนบ้างครับ แม่นี่ฮะจังหวะ2ครับสตาร์บอยต่อยลำตัวครับแล้ววงในขวางแล้วตี
จังหวะบังไม่มีเหมือนกันครับทางด้านสตาร์บอย
หนึ่งก็เดินไม่เป็นคนหนึ่งก็ถอยไม่เป็นครับมันก็เลยทำให้เกมคู่นี้บางแขกเหนือปัตตภีบอกว่าอัดเข้าไป
ไปครับหมัดมาครับ เดินอัดแล้วครับโอ้โหแลกหมัดกัน มาครับหมัดกันอีกทีนึงแลกกันแล้วครับโอ้แข้งซ้ายครับก้านคอเอาโดนแล้วมีอาการหรือเปล่าครับมีโชคตี มีตีคืนเหมือนกัน มีจังหวะรอบวกศอกเหมือนกันครับโอ้ยโดนเหมือนกันครับมีโชคครับ พยายามชกแบบตีหัวเข้าบ้านครับแข้งซ้ายสูงเหมือนกันครับไปที่ซอกคอมีโชคหน่อย มันไม่ดีอยู่แล้วครับโอ้แทงขึ้นมาโอ้จังหวะนี้ครับหมัดครับ หลับเลยครับมีโชคครับ โอ้ จบเป็นแค่ยกที่3เท่านั้นครับ